สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีตอนสายๆในเมื่ออากาศที่ฮ้อนฮ้อนค่ะ พี่น้อง อยู่เฮียนค่ะมื้อนี้ฮ้อนแห้งค่ะ พี่น้องอากาศอีสานฮ้อนแห้งฝนก็บ่ตกค่ะ ทางอื่นเป็นฝนตกเบิดทางนี้ก็บ่ตก สิพาพี่น้องเข้าสวนมื้อนี้มาเข้าสวนอีกสวนหนึ่งของแม่น้องภูมิใจเนาะค่ะของแม่แจน แจนปลูกไอ้บัวแดงไว้ค่ะ พี่น้องปลูกไว้ถ้ากินถ้าขายเนาะค่ะ หารายได้เพิ่ม มาพี่น้องไปเบิ่งนำกันค่ะ สวนบัวแดงของแม่แจนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี <laughs> อีกรอบค่ะ วันนี้แม่แจนสิพามาเก็บบัวค่ะ บัวที่แม่แจนปลูกไว้ เป็นบัวแดงค่ะ บัวแดงปลูกไว้ถ้าขายเพราะว่าแจนศึกษาใน YouTube เนาะค่ะ พี่น้อง ศึกษาใน YouTube เลยก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เพราะว่าอยู่หนองในหมู่บ้านก็มีบัวก็เลยไปหามามาปลูกเบิ่งค่ะแรกๆแจนก็ปลูกกระถางเดียวเนาะค่ะวันนี้มันก็เออเฮาก็ฮู้แนวทางว่าเฮ็ดจั่งใดแม่แจนก็เลยลงทุนเฮ็ดอีกค่ะ พี่น้องไปหาบัวมาหลายๆเดี๋ยวมื้อนี้พ่อเก็บแล้วค่ะแจนสิมาเก็บไปขายเนาะค่ะพ่อได้ค่านมลูกค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จะเป็นบัวแดงเนาะค่ะเฮาปลูกไว้เพราะว่า แต่บ่มีหม้องไว้ค่ะ พี่น้องเพราะว่า บัวนี่เขาบ่ให้ถูกแดดเนาะค่ะ ถ้ามันถูกแดดแล้วมันสิเป็นสีเขียวแล้วทีนี้มันสิไหม้ อันนี้มันถูกแดดค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายสามบ่ายสามโมงแลงนี่ค่ะ แดดมันสิส่องเข้ามาแล้วมันมันมันแดดมันส่องแล้วมันร้อนเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศอีสานนี่มันมันร้อนแห้งค่ะ แล้วมันใบมันขึ้นสูงนี่เฮาปิดฝาไว้ใบมันขึ้นสูง แล้วบัดนี้มันก็สิลวกค่ะ มันพอถือความร้อนหลายมันก็สิลวกเนาะค่ะ แต่ก็เลยสิเก็บไปขายก่อนเนาะค่ะ เปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แจนแจนปลูกทั้งหมดสิบเอ็ดถังค่ะพี่น้องรอบนี้แจนลองปลูกเบิ่งสิบเอ็ดถัง ปลูกไว้ถ้าขายถ้าขายน้ำกินน้ำเนาะค่ะ ก็ได้ผลอยู่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ น้องเห็นมาเนาะค่ะ มันพ่อเก็บเลยนะคะ มันขึ้นมันขึ้นสูงแล้วค่ะ อันนี้จะสิเก็บไปขายเนาะค่ะ สิลองไปขายเบิ่งค่ะ ขายน้ำหมู่บ้านที่เรียกว่าสิขายตลาดนัด ตลาดนัดอยู่บ้านมันก็มีแต่วันอาทิตย์เนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้บัวมันก็รอว่าได้เนาะค่ะ ก็เลยต้องออกเก็บไปขายก่อน ได้ไม่เห็นลูก
พูดเบาๆพูดเบา
แจนจะปลูกปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะพี่น้องบ่ใส่อีหยังเลยคือเฮาใส่แต่น้ำแล้วก็เอาหัวบัวลงไป ปุ๋ยที่ใส่แจนสิใส่แบบแจนลองใส่อันเป็น ฮอร์โมนฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดที่แจนเฮ็ดไว้ค่ะ ลองหยดใส่เนาะค่ะ
เนี่ย
พี่น้องมาเก็บบัวไปขายนำกันค่ะ เก็บแล้วเราก็เอาไปล้างก่อนเนาะค่ะ มันจะมีกลิ่นน้ำจักหน่อยเนาะค่ะเราก็เอาไปแช่น้ำไว้ มันก็สิบ่มีกลิ่น อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เนาะค่ะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หวานกรอบค่ะบัวแดงเราปลูกเอง กินแล้วสบายใจค่ะพี่น้องปลอดสารพิษ น้ำเราก็ใส่น้ำประปาเนาะค่ะใส่น้ำประปาเปิด สีจะสวยงามค่ะ แต่อยากลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นเพิ่นเฮ็ดใน YouTube แล้วเราก็อยู่เรือนเนาะค่ะหารายได้พิเศษหารายได้เสริม ขึ้นหลายอยู่ค่ะแจนปลูก รอบนี้แจนลองซื้อมากก็ซื้อถังมาประมาณสิบถังค่ะพี่น้องมีอยู่นี่ก็อีกถังหนึ่งแจนปลูกสิบเอ็ดถังแล้วแจนเก็บไปเราสองถังค่ะ เก็บไปแต่มือก้อนเนาะค่ะมือว่านมือก้อนเก็บไปก้อนแล้ว นะคะพี่น้องมาเก็บบัวนำกันค่ะ เก็บง่ายๆค่ะเพราะว่า บ่มีดินบ่มีหยังเนาะค่ะ แล้วก็ออกจากหัวมันซื่อๆค่ะ หัวมันลงไปไว้ แล้วก็เด็ดเอา ต้นที่มันขึ้นมาเนาะค่ะ หัวมันเราก็เก็บไว้ถ้าปลูกอีกรอบใหม่ค่ะ หัวมันที่เฮาเก็บออกเฮาก็เอาไปล้างค่ะล้างแล้วเอาตากแดดไว้จักสองแดดแล้วก็เอามาปลูกใหม่ ก็ลองผิดลองถูกมาคือกันค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งจากเฮ็ดที่เฮ็ดกระถางเดียวเนาะค่ะ ลองหามาเฮ็ดกระถางเดียวช่วงนั้นบัวบ่มี หาบัวบ่ได้ค่ะ ก็เลยลองเฮ็ดกระถางเดียวลองปลูกเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดมันสิขึ้นคือเพิ่นบ่ บัดนี้พอเราลองกันแล้วเราก็เลยรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เราก็รู้วิธีเฮ็ด ศึกษาใน YouTube แหน่ ก็เลย ไปหาหัวบัวมาอีกค่ะ พอมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาถ้าบ่ถ้ามีแต่ คิดแล้วบ่เฮ็ดมันก็บ่เห็นผลบ่สำเร็จเนาะค่ะ หมดคันมีแต่ว่ารอรอรอมันก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าคิดแล้วเราต้องลงมือเฮ็ดลงมือทำค่ะ มันจั่งสิรู้ผลว่าเราเฮ็ดแล้วมันได้ผลสำเร็จบ่ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน นี่ใช้เวลาปลูกรอบหนึ่งรอบหนึ่งใช้เวลาปลูกประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมื้อค่ะ ก็เก็บได้เนาะค่ะ บัวนี่เพราะว่าเป็นแบบบ้านเฮามันหากินยากค่ะ มันบ่มี ถ้ามันขึ้นเองตามธรรมชาติในหนองสิมันสิบ่มันสิบ่งามจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่แดงงามแบบนี้ มันถูกแดดมันก็สิเขียวเนาะค่ะ แต่ก็บ่คิด แต่ก็บ่คิดว่าสิได้มาปลูกแบบนี้กันค่ะบ่คิดว่าสิได้มาอยู่บ้านแบบนี้คือกัน <laughs> แต่ก่อนก็อยู่โคราชนำแฟนเนาะค่ะค้าขาย ขายแต่ก่อนจะอยู่อยู่โคราชขายตลาดขายออนไลน์ค่ะ ช่วงนั้นเศรษฐกิจดีเนาะค่ะพี่น้อง ขายได้ ถือว่าได้เลยล่ะค่ะ ขายได้ขายดี ทุกอย่างมันก็บ่ มันก็บ่มีหยังที่มันแน่นอนเนาะค่ะ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปบ่แน่นอน พิษโควิดคือกันค่ะ จึงได้กลับมาอยู่บ้าน บ้านเช่าเขาซื้อเนาะค่ะ อยู่พู้นบ้านก็เช่าแล้วบัดนี้เรา รายจ่ายหลายกว่ารายรับเนาะค่ะ ได้กลับมาอยู่บ้านสู่มาอยู่บ้าน ตั้ง ตัวอยู่บ้านก่อนเนาะค่ะ บ้านเราก็บ่ได้เช่าเนาะค่ะ หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านเรา แต่ก่อนนี่โอ้ยบ่คิดดอกบ่คิดว่าสิได้กลับมาอยู่บ้านบ่ได้คิดว่าสิกลับมาอยู่ร้อยเอ็ดเลย <laughs> มันค้าขายได้เนาะค่ะ นี่กลับมาอยู่ก็คิดหาแนวเฮ็ดค่ะบัดนี้ <laughs> ศึกษาใน YouTube เราเบิ่ง YouTube เราก็เอามาเบิ่งไปเราก็เฮ็ดมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเราพร้อมเนาะค่ะ หา อันใดที่มันบ่เหลือบ่ากว่าแรงที่เราพอเฮ็ดได้หาได้เราก็ลองเฮ็ดเบิ่ง โควิดนี่มันรุนแรงอีหลีเลยค่ะ จากที่เราค้าขายได้ก็ขายเป็นขายบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะ กับเจ้าของมามีลูกอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ พอเก็บดีแล้วเราก็เอาไปล้าง แช่น้ำไว้ค่ะ มาเก็บน้ำกันจ้า เก็บเบิดนี้เลยค่ะเราจะสิเก็บเบิดนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วเนาะค่ะ อากาศร้อนแดดส่องมายามมื้อแลงนี่โอ้ยเผา เผาหมด มีหม่องไว้ แดดแห้งแห้งค่ะ ต้องค่อยๆเก็บค่ะ เพราะว่ามันกรอบ เขาสิเฮ็ดแห้งบ่ได้ค่ะ มันกรอบมากเลย ขึ้นขึ้นมามันจะมีหัว มันจะขึ้นอยู่จั่งซี้ค่ะ มันจะออกหัวแบบนี้ กินกับป่นกับแจ่วกับน้ำพริกค่ะ แซ่บคัก ไปหางุ่มบัวในหนองมาค่ะพี่น้องบัวนี้มันจะเป็นหัวเนาะค่ะ มันจะเป็นหัวบัวแบบนี้ เพราะว่ามันที่จะศึกษาเบิ่งใน YouTube เพิ่นบอกว่ามันเป็นมันจะเป็นบัวแดงนี่แหละค่ะพี่น้องปีนึงมันจะสลัดหัวออกเทียนึงค่ะ มันถึงจะได้ หัวบัว เห็นอันเบิ่งใน YouTube ทางสุรินทร์เนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขาย ก็เลยเข้าไปศึกษานำเพิ่น <laughs> เห็นเพิ่นขายโลละแพงค่ะ อยู่ทางสุรินทร์เพิ่นเนาะค่ะโลละโลละร้อยห้าสิบ บางช่องก็ว่าโลละร้อยสี่สิบนะคะ แต่ทางอยู่ทางบ้านนี่ทางร้อยเอ็ดบ่มีบ่มีเลยค่ะ บ่มีขาย หากินยาก เดี๋ยวมือบ่ได้อยู่ซื้อจ้าเถื่อพี่น้อง คิดหาแนวเฮ็ด <laughs> คิดหาแนวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าช่วงนี้ออนไลน์เขาก็เอ่อออนไลน์ก็เคยขายได้ก็ขายบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ยคิดยาก
ว่าตอนเที่ยงกินนอนเลย
เลยหาแนวเฮ็ดแนวทำพี่น้องคันมัวแต่รอว่าพอว่ามีเงินมันบ่มีจักเทื่อดอกค่ะ
เนี่ยมันเบิด แน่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 
เพราะว่าเรามีมีกินใช้ทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง
เจ้าการเรียนได้ค่ะมาสิโต๊ะออย
ก็จะเก็บเบิดนี้แหละค่ะ ก็สิแล้วก็อีกโดนอยู่ค่ะ บัวนี่แจงก็ไปหางุ้มเองค่ะพี่น้อง ไปกับพ่อ ไปกับมันแฟน ไปกับพ่อมันไปหางุ้มมาไว้ เพื่อกิจการดีมันบูมเนาะค่ะ
ไปได้
ไปตบมัน ไปเลยโอเคจะพาไป อยากรู้ไหม นะอยากรู้ไหม ไม่รู้ไหม ดึงฟ้าอยากรู้ไหม
เดี๋ยวจะแล้วเก็บแล้วรอที่ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
ยกขา
ล่างแล้วค่ะอันนี้เก็บบ่เบิดคำค่ะพี่น้องเหลือสี่ถังเหลือหาถังเก็บแค่สี่ถัง ยานขายบ่เบิดเนาะค่ะเก็บแค่นี้ก่อน ล่างแล้วค่ะได้บักหลาย นี่สิมัดไปขายค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องว่าเอาไปกินกับปนเด้อค่ะเฮ็ดมัดละสิบบาทพี่น้อง ผักหากินยากเนาะค่ะ ขาวงามกรอบอร่อย มาละสิบมาละสิบบาทค่ะมาไปขาย น้ำบาน พี่น้องสิบบาทกับประมาณสักนี้แหละค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้นี่เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ
หลายไม่หลายมากมากเลยก่อน
มันพวกเจ้าเคยเก็บอันนี้มาแต่ได้มาแต่หึง
หืม กูว่า